สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในชั่วโมงที่ 5 แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการ คิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาโดยใช้ โปรแกรมนะครับ ในการถ่ายทอดเป็นแผนผังในการแก้ปัญหานะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในชั่วโมงที่ 5 นะครับ อยากให้นักเรียนตั้งใจนะครับ และดูคลิปไปพร้อม ๆ กันนะครับ นักเรียนสามารถทำลงในคอมพิวเตอร์ หรือทำลงในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โดยที่นักเรียนเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ดูนะครับตัวอย่าง เข้าไปที่ Google Chrome ตรงนี้นะครับลูกพอเรียนเข้าไปที่ Google Chrome แล้วปุ๊บให้เรียนเข้าไปที่คำว่า code.org นะครับแล้วพิมพ์ไปเลยนะครับลูก code.org พอเรียนพิมพ์แล้วให้เข้าไปที่คำว่านักเรียน นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้านะครับ มันจะขึ้นคำว่าไทยนะครับ มันจะให้เลือกเป็นภาษาไทย แล้วให้เข้าไปที่คำว่านักเรียน พอเรียนเข้าไปที่นักเรียนแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาแล้วเลือกคำว่าที่คอร์สที่เท่าไหร่ครับ คอร์สที่2นะครับพอเรียนเลือกคอร์สที่2เสร็จแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง คำสั่งซ้ำหรือคำว่า repeat เข้าไปที่ผึ้งนะครับ เข้าไปที่ผึ้งเลยครับลูก เข้าไปที่ผึ้งเสร็จแล้ว ให้ไปที่ เลเวลที่1นะครับ เริ่มกันเลเวลที่1วันนี้เราจะมาเรียนคำสั่งคำว่า repeat นะครับ คำสั่ง repeat ถ้าเป็นการเขียนคำสั่งธรรมดา หรือยังไม่ใช้คำสั่ง repeat repeat คืออะไร repeat คือการใช้คำสั่งทำซ้ำนะครับ โดยเวลาทำซ้ำเนี่ย มันจะช่วยลดพื้นที่และช่วยลดเวลาเรานะครับ เพราะเวลา ใช้คำสั่งซ้ำเนี่ย อย่างเช่นผึ้งจะเดินไปเก็บน้ำหวาน นักเรียนเห็นไหมถ้าเราใช้คำสั่ง เหมือนกัน มันจะทำให้ เสียเวลา หรือทำให้นักเรียนมี เวลาที่จำกัดนะครับ คราวนี้คำสั่ง repeat จึงเกิดขึ้นมาเพื่อให้ลด ภาระหรือทรัพยากรนะครับ โดย นักเรียนเห็นได้ว่าคำสั่งถ้าเราเขียนแบบธรรมดา จะซ้ำกันกี่ครั้งครับ บอกเซอร์หน่อยสิว่าคำสั่งซ้ำกันมันมีกี่ครั้ง ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานคำสั่งซ้ำกันมันมีอยู่2ชุดด้วยกัน ถูกไหมครับ คราวนี้เราก็ใช้คำสั่ง repeat เข้าไป ทำซ้ำ แล้วเราก็ใส่คำสั่งลงไป ที่เราใช้ แต่เราใช้แค่คำสั่งเดียว แล้วเขียนการทำซ้ำ2ครั้ง นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์เดียวกัน แต่สิ่งสำคัญเลยคืออะไรครับ มันจะประหยัดเวลาและเนื้อที่ทรัพยากรในการทำงานนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์จะให้นักเรียนลองใช้คำสั่งซ้ำนะครับ โดยใช้คำสั่ง repeat ในการดำเนินงานนะครับทำถึงเลเวลที่ 6 นะครับ แต่ละจุดต้องเป็นสีเขียวนะครับ พอเป็นสีเขียวปุ๊บให้เรียนถ่ายรูปมาทันทีนะครับ ถ่ายรูปหรือแคปหน้าจอส่งในอัลบั้มส่งงานของมาสเตอร์นะครับเราไปดูบทที่ 5 กันอีกนิดนึงนะครับ นักเรียน เรามาดูการบทที่ 5 เนี่ย อย่างที่มาสเตอร์ได้บอกไปนะครับ มันมีคำสั่งซ้ำกันกี่อันครับ ถ้าเราจะเดินไปเก็บน้ำหวาน เดินแบบธรรมดาก่อน โดยที่ไม่ใช้คำสั่ง repeat 1 2 3 เห็นไหมครับ มันทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะครับ แต่มันเสียเวลาและเปลืองทรัพยากร คราวนี้เราใช้คำสั่ง repeat เข้าไป 1 ชุด และเติมคำว่า 3 ครั้ง คือทำซ้ำกัน 3 ครั้งนะครับ แล้วใช้คำสั่ง 1 ชุดเนี่ยเข้าไป ดูซิผลลัพธ์มันจะออกมาเท่ากันไหม เท่ากันไหมครับ เท่ากันครับ วันนี้เราก็เรียนเรื่องการใช้คำสั่ง repeat หรือการทำซ้ำ บทที่ 6 มันจะไม่บอกนะครับ ให้นักเรียนลองคิดดูซิ แก้ปัญหานี้เราจะใช้คำสั่งซ้ำๆอย่างไร และอันสุดท้ายเนี่ยมันมีการผลิตน้ำผึ้งเนี่ยนักเรียนจะทำอย่างไรนะครับ วันนี้มาสเตอร์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เรียนตั้งใจในทำงานนะครับลูก เสร็จแล้วนะครับ ทุกอันต้องเป็นสีเขียวนะครับ จนถึงเลเวล 6 ต้องเป็นสีเขียว เสร็จแล้วแคปหน้าจอ หรือถ่ายภาพมาส่งในอัลบั้มที่มาสเตอร์นิกสร้างขึ้นนั่นเองครับ วันนี้มาสเตอร์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับลูก ก่อนออกจากบ้านก็ใส่แมสนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับลูก สวัสดีครับ